สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะมาชวนมาทำครองแคงสาคูต้นนะคะของของพัทลุงนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ครองแคงลงไปค่ะ ง่ายมาก พอใส่ครองแคงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ รอจนกว่า ตัวครองแคงนะคะ จะใสนะคะ ต้มไปจนกว่าจะใสนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะครองแคงก็เริ่มเป็นใสๆแล้วนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็ไปกรองนะคะก่อนนะคะ เอาเฉพาะตัวครองแคงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดน้ำเย็น ใส่เขานะคะ นี่ค่ะน้ำค่ะ เป็นน้ำเย็นนะคะ เขาจะได้ คลายตัวนะคะ แล้วเขาก็จะใสแบบนี้นะคะ ค่ะก็จะได้ครองแครงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ชามรอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิกันนะคะ อันนี้นุ่นทำสำหรับสองที่นะคะ ค่ะสำหรับน้ำกะทินะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็รอให้เดือดให้ร้อนนะคะ ให้ให้เดือด นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปนะคะ นี่ค่ะเกลือ ก็ตามชอบเนาะ ใครชอบเค็มหวานอะไรก็จัดไปนะคะ นุ่นใส่เกลือแค่ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ก็ตามใจชอบของทุกคนนะคะ ใครชอบ รสไหนก็ ปรุงเอาเลยนะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วค่ะ เราก็ยกลงไปแล้วก็ไปใส่ที่ครองแครงของเรานะคะ อืมน่ากินมาก เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วย งาขาวนะคะ งาขาวคั่วนะคะ นี่ค่ะ งาขาวนะคะ มาแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ โรยหน้านะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ครองแคง นุ่นลองชิมดูแล้วนะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากชิมนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ มันมีขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ มีอยู่ทั่วไปเลยนะคะ search คำว่าสาคูต้น ครองแคงสาคูต้นนะคะ ของจังหวัดพัทลุงนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ นุ่นชิมแล้วนะคะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ